อาณาปานาสติอานิสงสูงสุดแห่งอาณาปานสติสองประการพิก uh ูทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญกรธทําให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสง์ใหญ่ก็อาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทําให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่มีอานิสง์ใหญ่พิกูทั้งหลาย ในกรณีนี้พิกขุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตตสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตตสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผ yes ู้เห็นซ at ot ึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกพิกุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่มีอานิสง์ใหญ่พิกุทั้งหลายเมื่ออาณาปานาสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ผลอานิสง์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คืออรหัตตผลในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี